อ่ะคุณบูครับแฟชั่นที่มิลานใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ล่าสุดไปมิลานแฟชั่นวีคครับก็สนุกมากแล้วก็ที่นั่นก็อากาศดีมาก
อืม อืม
ส่วนโชว์ที่ผมไปดูก็โชว์ดีมากๆแล้วก็เสื้อผ้าสวยทุกชุดเลยครับ
อืมประสบการณ์ครั้งนี้เป็นไงบ้างคะในการไปร่วม
โหตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้ไปมิลานแฟชั่นวีคแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ
อืม
COS ด้วยครับก็สนุกมากครับ
ครั้งแรกมันต้องทำการบ้านขนาดไหนคะ
ทำการบ้านเตรียมตัวยังไงเหรอครับก็เตรียมตัวเยอะเหมือนกันครับอย่างเช่นก่อนเดินทางอย่างเงี้ยผมก็มีไปเตรียมตัวแบบตัดผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs> เติมตัวเออเสริมหล่อเออ
เสริมหล่อตัดผมหน่อยใช่ครับ
ซ้อมดงซ้อมเดินมีไหมครับคุณ
ซ้อมดงซ้อมเดินเหรอครับมีบ้างครับนิดนึง
อืม เออความหล่อนี่ก็คือพกไปอยู่แล้ว
ผมไป <laughs>
ต้องพกความหล่อไปเพิ่มไหมคะ
ก็มีพี่ๆช่างแต่งหน้าทำผมเขาก็แบบว่าเสริมหล่อให้เราครับ
อืม อืม
อย่างที่เหมือนเราได้เจอคนดัง
ไป
หลายๆคน
ก็มีเจอเหมือนกันนะครับก็ในงานก็มีพี่อันโบยอนมีพี่
อืม
นานะที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอหลากหลายศิลปินมากครับ
อืมเป็นไงพอได้เจอแบบศิลปินต่างชาติ go inter ไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงครับ feel นั้น
ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
อืม
เจอเขาแล้วก็แบบทุกคน friendly แล้วก็ nice มากๆแล้วก็ nice กับเรามาก
คุณขนไปกี่ลุคครับ
ผมเหรอครับ ล่าสุดที่มิลานเนี่ยประมาณ3ลุคครับ
อืม สามลุคแล้วชินกับกล้องชินกับสื่อที่โน่นยังฮะแบบว่าบู this way อย่างเงี้ยค่ะ this way this way อย่างเงี้ย
อ่าก็
อืม
จริงๆก็ ปรับตัวแต่ว่าก็เริ่มชินแล้วครับรู้สึกว่าสนุกดีเวลาเจอแบบพี่ๆสื่อหรือว่าเกี่ยวกับด้านแฟชั่นเราชอบอยู่แล้วก็ enjoy มากครับ
อ่า อืม อืม
เหมือนช่วงนี้เราเดินสายต่างประเทศบ่อยใช่ไหมลูกเดี๋ยวจะไปอีกใช่ไหม
ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าแบบเริ่มมีการเดินสายแบบไปทำงานที่ต่างประเทศบ้างก็เดี๋ยวจะน่าจะมีเรื่อยๆให้ติดตามครับ
นอกจากแบบว่าฝึกเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆแล้วพวกงานโกอินเตอร์ได้ต้องฝึกในเรื่องของภาษาด้วยหรือเปล่า
อ่าฝึกภาษาด้วยครับ
อืม
อย่างก่อนที่จะไปร่วมงานเวลาจะไปงานต่างประเทศผมก็ต้องมีเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมครับ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราจะไปประเทศนั้นๆผมก็มีการศึกษาภาษาเบื้องต้นของเขาแบบเวลาทักทายเวลาเราไปประเทศที่เราไป
อืม อืมอย่างล่าสุดที่มิลานทักมีแบบได้พูดไหมคะ
ก็แบบว่าชาว
อ่า
อ่าก็จะเป็นส้วัสดีภาษาอิตาลีครับ
ได เออแล้วเป็นไงเขาตอบกลับเป็นไงบ้างครับคุณ
ครับ เขาก็จะตอบแบบชาเขาก็ดีใจมากที่แบบ
อืม
เราพูดทักทายเป็นภาษาเขาเหมือนกับว่าถ้ามีชาวต่างชาติมาประเทศเราถ้าแบบเขาพูดภาษาเราได้เราก็จะแบบรู้สึกดีแบบน่ารักอะไร
กลับมาแล้วฐานแฟนคลับมันเพิ่มขึ้นไปคุณยอด follow IG คุณ
ถามแฟนคลับเพิ่มขึ้นไหมผมว่าน่าจะมีคนรู้จักเราแบบเพิ่มขึ้นมากกว่าครับแล้วก็เห็นเรากว้างขึ้นครับ
เกาหลีได้เจออันยงฮยอนได้คุยอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็มีแค่แบบทักทายเบื้องต้นแบบ안녕하세요แล้วก็แนะนำตัวว่ายังไงแล้วก็แบบ
อืม
nice to meet you แบบ반갑습니다อย่างเงี้ย
เราคุณได้หลายภาษาเลยนะคุณบู
อ๋อครับ
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณอ่ะ
มีภาพค่ะที่พี่พีทเขาลงรูปกับน้องมิย่าเนาะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับ
คุณก็แบบว่าอะไรยังไง
โฟกัสว่าเอ้ยคุณกับน้องมิย่า
อะไรยังไง
หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อจริงๆคือไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็ผมไปร่วมงานแล้วก็ได้เจอกับน้องแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ได้มีการแบบถ่ายรูปกันแล้วก็คุยกันครับ
อืมจริงๆก่อนหน้านี้เรารู้จักไหม
แค่นั้นเลย ไม่ได้ผมกับน้องไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าผมอะรู้จักน้องว่าอ๋อนี่น้องมิย่าแล้วก็
อืม
พี่พีททองเจือก็แบบรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าแบบ ก็เป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับ
อืมตกใจไม่อยู่โดนโยงข่าวว่าเอ้ยเรากับมิย่า มีเรื่องหรือเปล่า
ตกใจไหมเหรอครับจริงๆผมไม่ถึงกับตกใจนะครับผมก็เฉยๆแล้วก็พอดี
อืม
วันนั้นอ่ะที่พี่เขาเอาให้ยื่นให้ผมดูอ่ะผมก็แบบทำงานอยู่ด้วยแล้วก็อ๋อเห็นแล้วก็แต่ก็ไม่ได้แบบตกใจหรือว่าอะไร
อืม อย่างก่อนหน้านี้ได้ทราบข่าวของทางมิย่าด้วยหรือเปล่าครับผม
หมายถึงอะไรนะครับ
ได้ทราบข่าวของฝั่งมิย่าบ้างหรือเปล่า
ผมเห็นมีพี่ผู้จัดการเอาให้ดูครับผมใช่
อืม อืมแต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะแบบว่าโดนจับตา
อ๋อไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่มีอะไรก็เลยแบบว่าไม่ซีเรียสเลยครับ
<laughs> อืมมีโอกาสได้พูดหลังจากที่เจอกันวันนั้นแล้วมีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าทักทายกันเพิ่มขึ้นไหม
อ๋อหลังจากวันนั้นก็คือผมยังไม่ได้เจอน้องกับคุณพ่อเลยครับ
อืม
เจอแค่วันนั้นเลยครับผม
อืมยืนยันว่าไม่มีอะไร
ใช่ครับ
เลย
ไม่มีอะไรครับผม
แล้วตอนนี้คุณโสดไหมครับคุณโบ
โอ้ตอนนี้โสดครับ
อืมอืม100%
100%เลยครับ
อืม <laughs> ทำไมคะถึงทำไมถึงโสดครับคุณ
เหมือนกับว่าจริงๆก็คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมสนุกกับการทำงานมากแบบตอนนี้ joy มากๆเลยเกี่ยวกับทำงานก็อยากทำงานให้เต็มที่ก่อน
อืม อืม
ครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้า เราโตขึ้นอีกนิดดีกว่ารอโตขึ้นแล้วก็เราพร้อมทุกอย่างที่ดูแลคนอื่นได้เราค่อยคิดที่จะแบบมีแฟนครับ
อืมอย่างนี้สาวๆอกหัก ค่อนประเทศแล้วนะคะ
ไม่ก็เรียกว่าผมแบบขอโฟกัสแบบตั้งใจทำงานก่อนแบบสนุกอยู่ครับ
โอเค แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ